หลังจากเราอัพมากันจนเต็มนะครับผม อ่า เอ เอ็น เก้า สี่ Manic ก็คือ damage บวกอีกสอง ความแม่นยำบวกสามทะลุบวกสี่ ควบคุมบวกสองความเคลื่อนไหวบวกอีกสี่ครับ ผมเอาแม่นยำไปหนึ่งนะครับผมเจาะเกาะที่เหลือผมเอาเจาะเกาะหมด นี่ครับ เต็มแล้ว อัพเต็มแล้วเลเวลสิบห้าแล้วนะครับผม เอ เอ็น เก้า สี่ Manic โอเค ไปกันเลย deathmatch ท่าเรือแล้วกัน นี่อัพเต็มแล้ว ติดริบบิ้นสีทองแล้วด้วย มา โอ้ย นี่ชอบจริงๆตอนจังหวะเปลี่ยนแม็กเนี่ย ว่าอะไรวะ นี่หัวไปมึง เออ โอ้โหยอดยอดยอดวิวใน TikTok ขั้นต่ำก็ห้าร้อยสูงสุดก็เก้าร้อยฟ้าเกือบพัน ไม่มีกด กดหัวใจกันให้มั่งก็ได้นะครับผม ไม่มีเลยหัวใจน้อยมาก อุ้ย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 อยู่กันตรงนี้ กระดึบ กระดึบไป ตายซะมึง ตายซะมึง เฮ้ย กูเห็นแล้วนะ เห็นมันบัก เฮ้ยข้างบน แม่งเอ้ยโดนทั้งซ้ายทั้งขวา เวนแท้ๆ เฮ้ยใครหลับวะ นี่ตายซะมึง มา เอ้ยไอตัวข้างบนนี้ โอ้โดนหน้าล่างอีกแล้วโอ้ย นี่ตายมึง เอออย่าลืมดูดูกันแล้วก็ยอดวิวเยอะกดไลค์นะครับผมเม้นมาถามได้นะ จะให้เล่นด้านไหนบอกได้นะครับผม ตาย แม่งลูกกระสุนเกือบหมด นี่ เออเฮ้อ นี่ ตายไปมึง มา จะเอายังไงมา หัวไป เนี่ยตัวโอ้โหตัวนี้แม่ง ลูกกระสุนมึงไม่หมดมึงเหรอวะ เออ นี่มา นี่มา หัวไปมึง โอ้ยโดนหลังอีก เฮ้ย เยอะจริงๆ นี่แตก นี่มา แตกไปหัว นี่มา นี่